แต่เรื่องของลุงป้อมที่วันก่อนให้สัมภาษณ์กับนักข่าว แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะ เหมือนกับปรับครม.เนี่ยจะให้เก้าอี้กับกลุ่มปากน้ำ
รอบนี้ ได้แน่
ได้แน่กับการโหวตในครั้งนี้เนี่ยนะคะมีคนน้อยใจคุณบรเมศ
ครับ
มีคนน้อยใจเพราะบอกอ้าวทำไมทีตอนดิฉันตอนนั้นเนี่ยโหวตสวนมติของพรรคกลับโดนทำโทษแต่พอมารอบนี้กลุ่มปากน้ำโหวตสวนมติพรรคกลับได้รับการปูนบำเหน็จล่ะคะ
อืม โอ้
จะได้เก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยนะคะมาดามเดียวัฒนยาบุญนาคค่ะสสบัญชีรายชื่อจากพรรคพลังประชารัฐซึ่งท่านนี้เนี่ยมีจุดยืนชัดเจนนะคะในการที่จะไม่
ฮะ
เรียกว่าไม่เผาผีกับคุณศักดิ์สยามชิดชอบอะนะคะในการโหวตเนี่ยก็คือจะโหวตไม่ไว้วางใจคุณศักดิ์สยามอยู่ทุกครั้งเลยเนี่ยนะคะคุณวัฒนยาก็โพสต์
ครับ
Facebook นะคะหลังจากที่มีกระแสข่าวว่ากลุ่มปากน้ำ6 สสของสมุทรปราการเนี่ยนะคะ จะได้รับเข้าโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีถ้าหากว่ามีการปรับครม.ครั้งต่อไปคุณวัฒนยาบอกว่าความยุติธรรมควรยึดตามความถูกต้องไม่ใช่ยึดตามพวกพ้องซึ่งต้องทำให้ถูกใจความยุติธรรมไม่สำคัญเท่ากับคุณเป็นคนของใครความยุติธรรมที่ไม่เท่าเทียมเดียยังคงยืนยันหนักแน่นในเจตนารมณ์การสนับสนุนเอกสิทธิ์ของสสในการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะเพราะว่ากลไกนี้ถือเป็นกลไกเดียวในการตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานระหว่างฝ่ายบริหารกับนิติบัญญัติโดยเจตนารมณ์นั้นจะต้องถูกนำไปใช้โดยบริสุทธิ์ปราศจากอคติ แต่เธอก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับกลุ่มสสสมุทรปราการล่วงหน้าที่จะได้รับการปูนบำเหน็จเก้าอี้รัฐมนตรีในการปรับครม.ครั้งหน้าด้วยคนหนึ่งโดนลงทัณฑ์คนหนึ่งได้รับรางวัล
อันนี้ก็อารมณ์ปนๆกันนะ
ค่ะ
น้อยใจด้วยประชดประชันด้วย
ค่ะ
นะ เพราะว่าคุณเดียคุณวัฒนยาเนี่ยก็เคย โหวตสวนใช่ไหม
ใช่
แล้วไม่ใช่คนเดียวนะ
ค่ะ
ทั้งกลุ่มเลย
กลุ่มสสดาวฤกษ์
กลุ่มดาวฤกษ์นะอันนั้นก็เป็นประวัติของพรรคพลังประชารัฐก็เลยหยิบยกขึ้นมาว่าเปรียบเทียบกันนะแม้ทำไมคนนั้นทำเหมือนกันเลยอ่ะ
โหวตสวน
นะคนหนึ่งได้รางวัลใช่ไหม
ค่ะ ใช่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกลุ่มของคุณวัฒนยาเนี่ยคืองดออกเสียงนะคะให้กับคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะคะไม่ใช่ไม่ไว้วางใจนะ
ฮะ นี่อันนี้หนักกว่าอีกนะ
อันนี้คือกลุ่มปากน้ำนี่คือไม่ไว้วางใจนะ
แล้วคนในพรรคก็เองรัฐมนตรี ไม่ใช่พรรคอื่นด้วยคือพลเอกอนุพงศ์อาจจะไม่ได้สังกัดพรรคนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็พลังประชารัฐก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะ
ก็นั่นน่ะสิคะคุณมาดามเดียเลยบอกว่าเนี่ยคนหนึ่งโดนลงทัณฑ์เพราะว่าหลังจากการ งดออกเสียงในครั้งนั้นเนี่ยนะคะพรรคพลังประชารัฐก็มีมติให้สสกลุ่มดาวฤกษ์ออกจากการทำงานในการเป็นวิปรัฐบาลถอดจากตำแหน่งทางการเมืองทุกตำแหน่งเป็นเวลา3 เดือนด้วยนะคะ
นะครับ